เบาะหลังนี่อารมณ์เหมือน นั่งดูหนังเลยอะนะมันไม่เหมือนดูไม่ค่อยเหมือนเป็นรถเหมือนเป็นห้องรับแขกถ้าอยากจะขยับ island ตรงกลางก็เลื่อนขึ้นไปแล้วก็ใช้เป็นที่เท้าแขนน่าจะมีช่องชาร์จไร้สายมีพวกพอร์ต USB ต่างๆนะครับมีเห็นไหมมีที่เท้าแขนอยู่ข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะครับในเวอร์ชันที่ขายเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานยูโรอย่างแน่นอนนะครับทุกที่นั่งต้องมีความปลอดภัยที่มาควบคู่กับความสะดวกสบายตามที่เขาออกแบบในห้องโดยสารที่เป็นแบบแคปซูลนี้นะครับสวัสดีครับ DJ อูอภิสุขนะครับคุยกันเรื่องของ EV เช่นเดิมนะครับ Zeekr เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้านะครับเป็นแบรนด์ที่มาแรงมากๆนะครับมีทั้ง Zeekr X นะครับมีทั้ง 009 มีทั้ง 007 นะครับและคันนี้ก็คือ Zeekr MIX นะครับเปิดตัวในงาน Auto China 2024 ครับ สำหรับเจ้า Zeekr MIX คันนี้นะครับออกแบบมาเป็นรถสไตล์ MPV นะครับเราอาจจะต้องล้างภาพความเป็น MPV ของเขาออกไปทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือน MPV อื่นๆนะครับที่เราเคยเห็นนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเกียร์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Honda Toyota นะครับที่ทำ MPV ออกมาแต่ว่าคันนี้ด้วยความที่เป็น Zeekr X นะครับเขาออกแบบแล้วก็ทำแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับเขาใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า SEAM SEA ของทาง Zeekr นะครับหลักๆแล้วก็คือการออกแบบโดยคำนึงสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างคันนี้นะครับที่เป็น SEAM เนี่ยเขาออกแบบให้เป็น MPV นะครับโดยรูปทรงของรถจะเป็นในแบบของแคปซูลนะครับ ไล่ไปจากที่ด้านหน้านะครับเขาใช้ไฟแบบเป็นแนวยาวรับกับองศาของตัวรถที่มีความโค้งมนนะเป็นไฟ Daytime Running Light ขีดยาวนะแล้วก็ข้างบนก็จะมีไฟ LED ที่แบบเป็นเม็ดเล็กๆที่กระพริบเมื่อครู่นี้นะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งด้านข้างตกแต่งด้วยคำว่า Zeekr นะครับข้างหน้านะครับคำว่า Mix ถ้าติดแผ่นป้ายทะเบียนก็คงจะไม่อยู่แล้วนะมีกระจังหน้าข้างล่างเป็นช่องระบายอากาศมีเซ็นเซอร์ตัวเล็กๆที่เราเห็นเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นตัวล้อขนาด 19 นิ้วนะแถบดำที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยไล่มาจนถึง ด้านข้างของตัวรถที่เป็นเสา A เลยนะครับแถมตรงนี้มีกล้องซ่อนอยู่ 2 จุดนะจะมีด้านใต้ 1 จุดแล้วก็ด้านหลังอีก 1 จุดบนกระจกข้างมีอีก 1 จุดนะครับเรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะครับถ้าเราไม่ได้ดูจากที่ด้านหน้าของรถเนี่ยนะครับเราอาจจะงงๆหน่อยนะเพราะว่า สังเกตไหมเดี๋ยวผมถ่ายจากด้านนี้ให้นะครับ ตรงนู้นฝั่งอันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะแต่ว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยเบาะมันหันหลังอยู่นะครับเดี๋ยวหันหลังอยู่เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะมีจอที่เหมือนเป็นจอแท็บเล็ตขึ้นมานะครับอยู่ด้านหลังเบาะซึ่งถ้าเรามาดูที่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับจะเห็นว่าตรงนี้สามารถเปิดประตูแบบบานได้นะครับเขาใช้เสา B เป็นเสาหลอกนะฮะมันจะมีแกนกลางอยู่นะฮะตรงตำแหน่งนี้มีแกนกลางอยู่นะประตูเปิดออกซ้ายขวาแบบเป็นบานอย่างนี้ได้นะครับเลื่อนซ้ายขวาเอาเลย เบาะหลังนี่อารมณ์เหมือน นั่งดูหนังเลยอะนะมันไม่เหมือนดูไม่ค่อยเหมือนเป็นรถเหมือนเป็นห้องรับแขกตามดีไซน์ที่เขาตั้งใจเอาไว้นะครับข้างล่างก็เป็นตัวรางนะฮะที่เอาไว้เลื่อนประตูที่เป็นประตูไฟฟ้านี่เองนะครับ นี่มาดูมุมนี้จะเห็นได้ชัดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเขาออกแบบห้องโดยสารนะครับให้เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแคปซูลนะครับโดยแคปซูลนี้ จะเปรียบเสมือนห้องนั่งเล่นนะครับที่ทำให้คนที่โดยสารบนรถเนี่ยรถติดๆนี่คือก็จะสบายเลยนะคือไม่ต้องมาเสียเวลาหงุดหงิดบนท้องถนนนะครับตรงนี้สามารถมีกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างคนในครอบครัวได้นะครับเหมือนห้องรับแขกไหม ตรงส่วนที่เป็นเบาะเนี่ยนะครับ ในฝั่งของผู้ขับขี่ผมว่าเขาก็คงล็อกไม่ให้หมุนนะฮะไม่ให้หมุนในตำแหน่งในขณะที่คุณขับรถอยู่นั่นเองนะครับแต่เบาะอื่นๆนะเบาะคนนั่งนะเบาะคนนั่งที่เป็นเบาะนั่งข้างนะครับหรือในตำแหน่งของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับนี่ถ้าเอาตัว island ตรงกลางออกซึ่งขยับคือมันมีรางเลื่อนนะคุณเห็นด้านล่างไหมมันจะมีรางที่สามารถเลื่อนได้อยู่นะครับซึ่งตัวรางตัวเนี้ยเดี๋ยวผมลองซูมเข้าไป นะตัวรางที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นการขยับ island ตรงกลางนะครับคือคนขับนะฮะอันนี้พวงมาลัยซ้ายนะครับถ้าอยากจะขยับ island ตรงกลางก็เลื่อนขึ้นไปแล้วก็ใช้เป็นที่เท้าแขนน่าจะมีช่องชาร์จไร้สายมีพวกพอร์ต USB ต่างๆนะครับมีเห็นไหมมีที่เท้าแขนอยู่ข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะครับ ใครที่กังวลเรื่องของความปลอดภัยนะครับทาง Zeekr ย้ำว่าห้องโดยสารของเขานะครับในเวอร์ชันที่ขายเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานยูโรอย่างแน่นอนนะครับทุกที่นั่งต้องมีความปลอดภัยที่มาควบคู่กับความสะดวกสบายตามที่เขาออกแบบในห้องโดยสารที่เป็นแบบแคปซูลนี้นะครับตรงที่เท้าแขนนะมีปุ่มกดด้วยนะครับมีปุ่มกดปรับเบาะนะมองอยู่ไกลๆก็น่าจะเป็นการปรับ auto ปรับให้นอนนะครับปรับเบาะที่เป็น zero gravity เห็นไหมมีที่ พักน่องอยู่ที่ด้านล่างนะครับเบาะนวดมีแน่นอนที่วางแก้วนี่คือมันคือห้องรับแขกชัดๆ <laughs> ที่เคลื่อนที่ได้นะครับสบายมากๆนะครับอันนี้นี่ ถ้าเกิดหันเบาะตามองศาปกตินะครับคือหันไปด้านหน้าเนี่ยก็จะมีจอที่เหมือนแท็บเล็ตให้กับผู้โดยสารอีกด้วยนะครับ ส่วนคอนโซลที่อยู่ด้านหน้านะครับ คอนโซลที่อยู่ด้านหน้าก็ตอนนี้ยังดีไซน์เป็นแบบเรียบๆอยู่นะครับมีสัญลักษณ์ของ Zeekr ขึ้นมา1จุดนะครับ ส่วนด้านข้างตรงประตูนะครับสังเกตว่ามันจะมี ปุ่มกดนะครับไม่แน่ใจเป็นแบบกดหรือแบบสัมผัสนะแต่กดปุ๊บประตูก็จะเลื่อนออกเป็นบานซ้ายกับบานขวาได้เลยนะครับ ขนาดความยาวของตัวรถจะอยู่ที่ประมาณ 4.9 เมตรนะครับ ซึ่งก็จะเทียบเท่ากับประมาณ Honda CR-V นะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับความกว้างของฐานล้อจะอยู่ที่ระดับ 3 เมตรนะครับซึ่งถ้า 3 เมตรก็เทียบเท่ากับประมาณ Toyota Alphard นั่นเองนะครับแต่อันนี้จะเป็นรถขนาด 4 ที่นั่งนะครับ 4 ที่นั่งคือรวมคนขับแล้วด้วยนะส่วนที่เป็นด้านหลังของรถนะครับก็จะออกแบบเป็นทรงแคปซูลรับกับด้านหน้านะครับเป็นโค้งยาวๆโค้งมนนะออกแบบโดยใช้ความมนของตัวรถเป็นหลักนะครับ เบรกหลังนะครับใช้เป็นแบบ tail light นะฮะก็คือเป็นแบบไฟสีแดงยาวเป็นสิทธิ์เป็นเส้นเล็กๆนะครับข้างหลังมีเขียนคำว่า Mix ซึ่งเป็นชื่อรุ่นของเขานะครับ Zeekr Mix นะครับข้างล่างนะครับด้านล่างมีแต่เซ็นเซอร์กะระยะแล้วก็กล้องนะเซ็นเซอร์กะระยะเท่าที่เห็นเนี่ยมีอย่างน้อย 4 จุดนะครับแล้วก็มีกล้องตรงตำแหน่งทะเบียนนะมีกล้องตรงใต้คำว่า Zeekr นะครับข้างล่างมีแถบสะท้อนแสงเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ไฟเบรก ไม่แน่ใจว่าเป็นด้านล่างเลยหรือว่าตัว tail light LED นี้จะสว่างขึ้น น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะจะได้สวยแล้วก็ตัดกับความมืดของตัวรถด้วยนะครับ SEA ของทาง Zeekr นะครับหลักๆแล้วก็คือการออกแบบโดยคำนึง ผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ Zeekr ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับส่วนแพลตฟอร์มที่เป็น SEAM นี้เหมือนเป็น segment ที่แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ SEA คือสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนนะครับคือ Zeekr คิดรถขึ้นมาเนี่ยก็มีการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความยั่งยืนเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้านะครับที่หลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเป็นแบรนด์ที่มาแรงมากๆนะครับการสร้างรถของเขาขึ้นมาเนี่ยมาภายใต้การลงทุนในส่วนที่เป็น R&D นะครับเพื่อพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่ๆขึ้นมามากมายเต็มไปหมดนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องรถไฟฟ้าสบายๆแบบนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ